จุดกำเนิดรถตักเอนกประสงค์ JCB Loadall หรือ Telehandler
ย้อนกลับไปเมื่อปีคศ 1977 ที่ประเทศอังกฤษ บริษัท JCB ได้สร้างนวัตกรรมใหม่ให้กับวงการก่อสร้าง ด้วยการเปิดตัวเครื่องจักรที่ชื่อว่า JCB Loadall
นั่นคือจุดเริ่มต้นของรถ Telehandler รุ่นแรกของโลก JCB 520 Loadall ซึ่งมาพร้อมกับแขนที่ยืดได้ หรือที่เรียกว่า Telescopic Boom เครื่องแรกที่สามารถยกของขึ้นสูงและยื่นไปข้างหน้าได้ในคันเดียว
ในยุคนั้นยังไม่มีเครื่องจักรไหนทำแบบนี้ได้ มันทำงานแทนที่ได้ทั้งเครน รถฟอร์คลิฟต์ และรถตัก ช่วยให้การยกวัสดุในไซต์งานง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้น และเร็วขึ้น
จากรุ่นแรกในปี 1977 JCB พัฒนา Loadall อย่างต่อเนื่อง ทั้งเพิ่มพลังยก เพิ่มความสูงและเทคโนโลยีความปลอดภัย จนกลายเป็นรถที่ใช้งานในหลากหลายอุตสาหกรรมทั่วโลก
วันนี้ JCB Loadall ได้กลายเป็นผู้นำตลาดรถ Telehandler ใช้งานทั้งในฟาร์ม คลังสินค้า โรงงาน และไซต์ก่อสร้าง มีรุ่นให้เลือกมากกว่า 30 รุ่น ยกของได้สูงสุดถึง 17 เมตร และน้ำหนักมากกว่า 4 ตัน
จากแนวคิดเมื่อ 40 กว่าปีก่อน JCB Loadall ได้พิสูจน์แล้วว่า นวัตกรรมที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เปลี่ยนทั้งวงการ และยังคงเดินหน้านำเสนอเทคโนโลยีที่ยืดได้ไกล ยกได้สูง ใช้งานได้จริง ตอบโจทย์ทุกมิติในการทำงานทั่วโลก นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของ JCB Loadall
ตั้งแต่รุ่นแรก JCB Loadall 520 JCB ก็ยังพัฒนาไม่หยุด จนวันนี้มีมากกว่า 30 รุ่นทั่วโลก ใช้งานได้ทั้งในงานก่อสร้าง งานเกษตร คลังสินค้า โรงงานอุตสาหกรรม
ด้วยการยกได้สูงสุดถึง 17 เมตร มีความมั่นคงแข็งแรง มีความปลอดภัย ใช้งานได้อเนกประสงค์ เปลี่ยนหัวอุปกรณ์ได้หลากหลาย เช่น ชุดบุ้งกี่ตัก ชุดคีบ ง่า กระเช้า ฮุก และอุปกรณ์อื่น ๆ เครื่องยนต์ JCB ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนตกผลึก กลายเป็นหัวใจในการขับเคลื่อน โดยใช้เครื่องยนต์ที่เร็วที่สุดในโลก JCB Diesel Max เพื่อให้คุณมั่นใจได้ เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ JCB ตักหน้าขุดหลัง แรง ทน ประหยัด ใช้งานจริงได้ทุกวัน ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องจักรที่ยกสูง ยกไกล ใช้งานหลากหลาย วิ่งบนถนนได้ JCB Loadall คือคำตอบครับ เครื่องจักรคือหัวใจของงานก่อสร้าง ให้ JCB มิตรแท้ Engineering เป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจของคุณ โทร 093 782 2239
JCB พลังที่คุณวางใจได้